สาม
เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนกับผม เมื่อนี้ก็ชิมาตามแนวทางลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันศุกร์ที่สี่เมษายนสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลมือวันพุธกันก่อนพี่น้อง ลาวพัฒนามือวันพุธมันออกหกศูนย์เก้าล่างศูนย์หกนะพี่น้อง ศูนย์บนศูนย์ล่างนะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดถ้ารูดเอาก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างเลย เนาะพี่น้อง ของเงิน คนฝั่งโขงนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลุดหมดเลย ทั้งเหล็กวิ่งทั้งเหล็กจับกู เพิ่นเน้นให้อยู่แปดเก้าเลขออกศูนย์เก้าหุ่น คนละทีบเลยเนาะพี่น้องบ่เข้า เอาเอาไม่พี่น้องเลขมีเขาไม่หลุด แก่มือใหม่ ลาวพัฒนาคนฝั่งโขง บ่เข้าเลย หมุนมาเขียน มาเบิ่งน้ำกัน วันศุกร์ สี่ เมษา หกแปด ลาว
เออเฮ็ดหยังเกิด
คน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
คนฝั่งโขง วิน เลขวินของเพิ่น หก เจ็ด แปด สาม ศูนย์อันนี้เลขวิ่งของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง หก เจ็ด หกกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นที่หก เด่นที่หก ต้องท่าสีนะพี่น้องตัวเน้น เอฟ ซี จังคิดว่างง ตัวเน้นตัวเด่นเนี่ยคือท่าสีน่ะ จับคู่ เจ็ดแปด จิมาตามรัฐบาลไทยมาพี่น้องเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดศูนย์ หกแปด
โทรศัพท์ นี่ไงเจอแล้ว
หกสาม แล้วหกเจ็ด หกศูนย์เพิ่นบ่จับเด้อพี่น้องหกศูนย์น่ะ หกศูนย์คนฟังโขนเพิ่นบ่จับให้ เพราะว่ามันออกไปแล้วเพิ่นบ่จับให้ถ้าพี่น้องมัก ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ หกศูนย์หรือว่าสามศูนย์นี่ หรือว่าแปดศูนย์นี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หกศูนย์ก็ได้แปดศูนย์ก็ได้สามศูนย์ก็ได้ถ้าพี่น้องมักมันเป็นเลขวิ่นนะพี่น้อง ก็จะลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ นั่นล่ะถ้าบ่มักเพิ่นจับกูเฮาก็จับเอา เพราะว่าเลขกันหกศูนย์นั่นมันออกไปแล้วเพิ่นบ่จับ ที่เดี๋ยวเบิ่งเลขสามตัววันนี้ ส่วนเลขสามตัวนี่ หก หก สามมีฮอด เลขเป่าเลขเบิ่นได้พี่น้องเอ้ยถ้ามัก ถ้าพี่น้องเข้ามักก็ได้ โอ้ดังเลยเนี่ย โตคือดัง แปด เจ็ด แปดโอ้มีแต่เลขเบิ่นเลขหามเลขสามตัวไหม คนฟังคง มันที่มาอยู่บ่ตามรัฐบาลไทย เจ็ดแปดแปดเจ็ด เอา แล้วถ้าพี่น้องเข้ามักเนาะถ้าบ่มักเข้ากับพานได้ เพิ่นก็เน้นในที่หกสาม กับเจ็ดแปดเอา รัฐบาลไทยออก แปดเจ็ดทีนี้มาเจ็ดแปดพอ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้เดี๋ยวขีดทวนลาวพัฒนาคนฟังโขง เมื่อแรงสองทุ่มเครื่องเลขวิ่นเพิ่นนี่ก็หกเจ็ดแปดสามศูนย์ เพิ่นก็ให้วิ่งรูดบนล่างเนี่ยหกกับเจ็ดเพิ่นเน้นหก ล่องเจ็ด จับคู่กับเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ หกแปดหกสาม แล้วก็หกเจ็ด เลขสามตัวนี่หกหกสามแล้วก็ แปดเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้เจ็ดแปด หกสามบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ เน้นสองคู่สองหางพี่น้องมักบ่ตรงเลขในใจบ่เอา มักชอบจะได้กับพิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักเขาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ไปกลับไปเทียบเบิ่งหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่ง เอาขอบคุณคนฟังของหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานเฮงๆปังๆกันมื้อแลงนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม